เอาแต่กบดูกบกบกบดูกบ
ขูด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 
<laughs> นิสัยไม่กินแต่กบ
อะไร อะไรอะไรอะไร
ไม่กินแต่กบ กบดูกบ <laughs>
จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว WhiteChocoCats ทุกคน
สวัสดีครับ เอ๊นี่ใครเอ
ใครเอ่ยพี่นิมพี่นิม
ย พี่สนิมพี่สนิม
อ๋อ
เดี๋ยวปล่อยให้เล่นเล่นไปก่อนอ่ะมาพี่แพท
นี่ค่ะวันนี้นะคะ <laughs> เรามีของมา
อ่า
จาก FC ท่านหนึ่ง
หนึ่งกล่องเนาะโอเค
ค่ะ นี่เลยค่ะ
ชื่อ FC เราวันนี้คือ FC สนิม <laughs> โอเคก็คือเป็น
<laughs>
FC สนิมนั่นแหละนะ
ใช่ค่ะของน้องหนิม
ส่ง ของมาให้หนึ่งกล่องเนาะโอเคจริงๆเขาส่งมา
ใช่ค่ะ หลายวันแล้ว
หลายวันแล้วแต่เรายังไม่แกะรอแกะ พร้อมเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
เนาะโอเคมาพี่แพะ
เรามาดูกันค่ะว่าข้างใน
เฮ้ยพี่แพะพี่แพท <laughs> บอกพี่แพะ
เรามาดูค่ะว่าข้างในมีอะไรนะคะ
โอเคโอเค ครับผม นี่พี่สนิม
พี่นิมมาเร็วพี่นิมเร็ว
พี่สนิมถ่ายใหญ่เลยพี่สนิม
พี่นิมเร็ว
เดี๋ยวพี่สนิมจะกรี๊ดนะพี่แพทเคยดูนะ มุดอะไรอะลูกนี่
อันแน
่ มาพี่สนิมลองดูดิพี่สนิมเชิงโงกหน่อย
เร็ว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 
เร็วเร็วเชิงโงกหน่อยเชิงโงกหน่อยพี่สนิมโงกหน่อยเร็วเร็วเร็ว
พี่นิมเร็วพี่นิมเร็ว พี่นิมเร็วเร็ว ห่วงเล่นน่ะห่วงเล่น
โอ้ห่วงเล่นห่วงเล่นโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะขึ้นมาก่อน
เอ้า
โอ้ยอะไรครับพี่แพท
นี่เลยค่ะ แอนแนน
โอ้ซองเหลืองซองเหลือง
นี
น่ี่ พี่สนิมเดินไปเดินมานะครับ
Taste of the Wild สีเหลือง
เป็นอัสุดาวา เราเคยรีวิวไหมอันนี้
รีวิวไปแล้วนะคะสีเขียววันนี้สีเหลือง
แต่เป็น สีเขียวนะโอ้ยอันนี้ พรีเมียม6ดาว
ใช่ค่ะ
โอ้โหขอบคุณคุณ FC สนิมมากนะ
พรีเมียมฟู้ด6 ดาว ค่ะ นี่ไง
นี่คือตันตั
จ้าเอ
น
โอ้ยของโปรดของใครเอ่ย
โอ้โหสนิมโอ้ของโปรดของหนูเลยลูก
นี่น้องนิมน้องนิม
นี่
น้องนิมน้องนิมใจ
สนิมสนิม นี
เร็ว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 มาดูสิอะไร
่ โอ้โหเหมือนรู้ว่าเป็นของตัวเองเนี่ย
นี
เดี๋ยวเดินไป่เดินมาเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ย
นี่นี่นี่ดูดูดู
โอ้โหดมใหญ่เลยดมใหญ่เลยพี่สนิม
<laughs> ชูชู
กี่กระป๋องครับกี่กระป๋อง
10 11
ชัวร์นะ
ใช่ไหม
อ้าวพี่แพทตกเลข11กระป๋อง
ใช่ค่ะ <laughs> 11กระป๋องค่ะ
เป็นซุปปลาทั้งหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่สนิมดูอะไรลูกพี่สนิมดูอะไรครับ
นี่น้องนิม
สนใจอันนี้สิลูกนี่
นี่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 
พี่แพท
นี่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 
แกะโชว์เลยดีกว่านะว่ามันเป็นของโปรดพี่สนิมอย่างแท้จริง
ฮ่า ก่อนอื่นขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นะครับ
พี่ FC ของน้องหนิม
สองสนิมเนาะ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ใช่
<laughs> น้องนิมเร็ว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 
เนาะ
เร็ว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 
มา
มากันไหมมากันไหม
ไหนพี่แพทแกะให้แพทแกะ
น้องนิมน้องนิมนี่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 เปิดแล้วเปิดแล้ว
แกะเลยเดี๋ยวกลิ่นก็จะโชยไปเองนี่ กะปิกินเป็นไหมลูกกะปิหนูกินเป็นไหมลูก
พี่นิมแล้วพี่นิมแล้ว พี่นิมแล้วพี่นิมแล้ว
นี่พี่หนิมมาเร็วพี่หนิมมา
พี่นิมมาเร็ว
พี่หนิมกินโชว์ FC หน่อยลูกกินโชว์ FC หน่อย
นี่ เมียวเมียวมาเร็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 ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้วเร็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 วพี่สนิม
พี่นิมเร็วพี่นิมเร็วนี่เลย
นี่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 
อันนี้เป็นของโปรดของสนิมเขา
นี่มันเป็นซุปปลานะ
ใช่ค่ะหนิมทางนี้ลูกทางนี้ลูกทางนี้ <laughs> เลียช้อน
พี่แพทบอกข้อมูลคร่าวๆนิดนึงก็ได้เนาะ ว่าซุปปลาเนี่ยมีประโยชน์ยังไง
นี่ค่ะ ซุปปลานี้นะคะเป็น เสริมกล้ามเนื้อให้กับน้องแมวแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระ
อือฮึ อ่าฮะ
นะคะเป็นซุปปลาทะเล
อือฮึ
ปลาทะเลหรือเปล่าปลาทะเลแหละ
อืมอืมอืม
เป็นโปรตีนที่เป็นกรดอะมิโน17ชนิดนะคะที่ไม่สามารถสร้างเองได้นะคะ
โอ้โห โอเค
น้องหนิมน้องหนิมห่วงเล่นนะคะ
กินเป็นพิธีก่อนโอเคแต่กินเขาชอบกิน
เขาชอบมากค่ะอันนี้กินทีเป็นกระป๋องเลย
เนี่ย กะปิมาลองให้กะปิกินดิ
กะปิมาลูกมาโอ้กะปิอยากกินใช่ไหมคะนี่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 กินแล้วกินแล้ว
อืม
กินไหม
กินไหมกินเป็นไหม
โอข้ามเลยค่ะ
กินไม่เป็นโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้จริงๆเป็นของโปรดพี่สนิมจริงนะ
ใช่ค่ะ
คือบางตัวไม่กินเราต้องใช้สลิงป้อนเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เอาไหมลูก ตุ๊บตับกินไม่เป็นเหรอลูก
กินไม่เป็นเอาแต่กบดูกบกบกบดูกบ
ขูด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 
นิสัยไม่กินแต่กบ
อะไร อะไรอะไรอะไร
ไม่กินแต่กบ กบดูกบ
ตุ๊บตับอยู่ไหนก็หาที่นั่นแหละค่ะ
โอ้ไม่เห็นเลยเนี่ยกบไม่เห็นเลยเนี่ยกบก็มิดเลย ขำอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยไปให้พี่สนิมกินแล้วเดี๋ยวจะตัดภาพอินเสิร์ตเข้ามาให้นะก็คือ
ใช่ค่ะ
อันนี้จริงๆอ่ะมีประโยชน์นะ
มีประโยชน์มากค่ะแมวป่วยแมวผอมแมวกินยากนะคะให้เขากินอันนี้เลย
เนาะ ใช่แล้วมันมีอีกสูตรหนึ่งนะที่เป็นแมวโรคไต
นะไปเสริมภูมิ แมวสำหรับโรคไตก็คือสูตรไก่เป็นซุปไก่ค่ะ
อันนั้น สูตรไก่นะซุปไก่
สารสกัดจาก แครนเบอรี่
อืม
นะคะ
ใช่
ช่วยในการบำรุงดูแลไตค่ะน้องแมวป่วย
แต่ถ้าอยาก รู้ข้อมูลเต็มๆเดี๋ยวปอนเอาลิงก์แปะไว้ใต้ คำอธิบายข้างล่างนะเพื่อนๆก็ลองไปกดดูได้
ใช่ค่ะ
รวมถึง Test of the Wild ก็มีรีวิวไว้แล้วเป็นซองเขียวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อันนั้นจะรีวิวไว้ละเอียดเลยก็ไปตามดูทั้ง2อย่างได้ พี่แพท มีอะไรจะขอบคุณอีกไหม
ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ FC ของน้องสนิมที่ ส่ง ของมาเป็นกำลังใจให้กับ WhiteChocoCats เรานะคะ
เนาะ แล้วก็เอามาให้สนิมใช่
ใช่ เอามาไหมมาไหมไปไหนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็กำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่โอเคโอเคก็ขอบคุณนะครับที่แบบเป็นกำลังใจให้เราส่งของมาให้กับแมวของเราเนาะขอบคุณมากๆเลยนี่เป็นกำลังใจที่ดีเนาะที่เราจะ
ใช่ค่ะ ใช่
มีความ
ฮึด
พัฒนาในการทำช่องแล้วก็ช่วยเหลือแมวจรให้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
เนาะ ไปพี่แพท ไหน
ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ FC ทุกคนเลยแล้วก็
ฝากอะไรไหม เนาะ
FC ของพี่สนิมด้วยนะคะ
ครับ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ทุกอย่างราบรื่นนะคะทั้งครอบครัวมีแต่
อ่า
รอยยิ้ม
ใช่มีความสุข
<laughs> ใช่ค่ะ
รวมถึงน้องแมวของพี่ FC สนิมเนี่ยพี่เขาก็เลี้ยงแมวนะ
อ่า
ขอให้มีสุขภาพน้องแมวแข็งแรงร่าเริงเนาะ
แข็งแรง ค่ะใช่
ใช่เนี่ยน่ารักมากเลยนะคือเขาเลี้ยงแมวเขาก็ยังแบ่งปันโอเคโอเค
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มีกำลังใจให้พวกเรา
ใช่น่ารักมากเลยขอบคุณนะครับขอพระเจ้าอวยพร
<laughs> เจ้าอวยพรค่ะ
ครับไปก่อนนะครับ WhiteChocoCats
แมวจรนอนคอนโด
บ๊ายบายครับผม
เจ้าอวยพรค่ะ
สวัสดีครับ